สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็สิพามาเบิงลีเนาะ ทางอีสานเขาก็สิหูจักดีดอกลีตอด อันนี้คือข้างหน้ามันเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าก็สิ สานฟ้าแตะ เฮ็ดกันทั้งสองข้างจังสิค่ะ ตอนนี้ก็เป็นร่องน้ำจ้ะ มองไปพูนเห็นบ่พี่น้อง อัน คันแม่นคนอีสานนี่หูจักเบิดนั่นน่ะดีตอน เคยเห็นบ่ค่ะ ยามน้ำมานี่ ป้าก็เลยบักหลาย เดี๋ยว พาไปเบิ่ง ข้างข้างข้างมันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานเฮาบ่ฮู้จักดีจักตอนเนาะจ้ะเนาะอันนี้เขาเอิ่นดี มันก็จิเป็นท้องยาวๆไปจังสันค่ะ